สวัสดีค่ะท่านผู้ชมกลับมาพบพ้อกันอีกคือเก่าเนาะมื้อนี้มาติดตามตัวเลขแนวทางความฝันกับแม่แป้งค่ะท่านผู้ชม อยู่ร้านค้าเพิ่นเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะหลังจากที่จ่าป้อกะบ่ได้มาติดตามแนวทางความฝันกับคุณแม่กะหลายงวดเนาะท่านผู้ชมเนาะแต่ว่างวดที่ผ่านมานั่นก็ได้ยินว่าคุณแม่เพิ่น ฝันอยู่ค่ะท่านผู้ชมเป็นความฝันของน้องป๊อบเนาะที่เพิ่นแบ่งปันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเว้าให้แม่เพิ่นฟังค่ะ คุณแม่เพิ่นก็เลยเอามาแบ่งปันเนาะตัวเลขก็เข้าทั้ง3ตัวเลยค่ะ มารอบนี้จ่าป้อก็บ่พลาดเนาะที่สิมาตามแนวทางความฝันกับแม่แป้งอีกคือเก่าได้ยินว่าคุณแม่นี่เพิ่นว่าฝันเห็นผู้หญิงผู้เฒ่าผู้เก่าค่ะ มาบอกเลขค่ะท่านผู้ชม บอกเลขท้ายลอตเตอรี่3ตัวเลยค่ะท่านผู้ชมเรื่องราวความฝันสิเป็นจั่งใดตัวเลขนี่คุณแม่เพิ่นสิได้ตัวใดมาฝากท่านผู้ชม FC ทางบ้านกะ มาชมมาฟังกับแม่แป้งนำกันเนาะให้คุณแม่เพิ่นเว้าให้ฟังค่ะท่านผู้ชม ไปฟังนำกันค่ะไปค่ะ
สวัสดีครับแม่แป้งกราบสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดี
ค่ะ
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 สวัสดีค่ะ
กราบสวัสดีค่ะแม่น้องแป้งค่ะ
โอ้ตอนนั้นพอเที่ยงได้เอาคลิปจ่าป้อไปลงคนเบิ่งหลายอยู่ได้เลขเขา เลขเขานี่บางครั้งแม่แป้งเป็นคนฝันเองเนาะจ่าป้อเนาะแต่ว่าบางครั้งลูกสาวเพิ่นเด้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ลูกสาวเพิ่นให้มาเข้าเต็มๆ
ค่ะ
ได้ยินว่างวดที่ผ่านมาคือกันพอเที่ยงเพิ่นได้ยินแม่แป้งเว้าครับ ผมว่างวดก่อนเพิ่นเอามาให้แม่แป้งบ่ครับ ผม
ค่ะ
ลูกสาว
จ้ะ
เพิ่นอยู่ไสครับผม
อันเพิ่นหมายถึงเพิ่นโทรมาบอกแม่ว่าฝันแล้ว
โอ้
คือหนูแปลบ่เป็นเพิ่นว่าเพิ่นอยู่กรุงเทพจ้ะ
โอ้เป็นความฝันของลูกสาว
บัดนี้เพิ่น
แล้วแม่แป้งได้แปลให้
แม่น
โอ
ก็เลย้เว้าให้ อันช่องอัน
เพิ่นฝันว่าจังไดครับงวดหนึงหั่น
ป้าบน เพิ่นฝันว่าผู้เฒ่าเอาจักรยานให้สองคัน
จักรยานให้สองคัน
ค่ะ
ค่ะ
โอ้คน
แม่ก็เลยตีอัน279แต่ว่า FC เพิ่นตี779
ค่ะเพิ่นตีถือเนาะ
อ๋อ
แม่นค่ะ แต่ว่าลูกสาวก็ได้อยู่แค่ตัวเดียว
เพิ่นคอมเมนต์เข้ามาถือของเพิ่น
อ๋อ
เนาะ
ถึกปังตำปังเลยเนาะ
เขา แต่ว่าน้องป๊อบนี่ส่วนมากสิเขาเนาะ
ค่ะ
เพิ่นฝันแม่น
ช่วง59กับเขาเนาะตัวเดียว
เพิ่นมีองค์อยู่นำบ่
ค่ะ
จักเพิ่นสิมาเห็นน่ะนะเพิ่นจะสิมาเห็นแบบวิญญาณอิหยังน่ะล่ะเพิ่นว่าเพิ่นก็เว้าให้แม่ฟัง
อ๋อ อ๋อแสดงว่าเพิ่นมีองค์อยู่นำในแนวนี้คนแนวนี้
ค่ะ
ค่ะ
คนมีเส้น
มักสิเห็นสิ่ง
มักสิเห็น
อืม
ลึกลับ
สิ่งที่เราบ่เห็นน่ะนะลูกสาว
ครับแล้วงวดนี้เพิ่นฝันหรือยังครับแม่แป้ง
จ้าเพิ่นฝัน
โอ้ยเว้าให้ฟังแหน่ครับผม
สมไปให้ยายกิน
ครับเอาเลยคุณยายเนาะ เว้าให้ฟังแหน่ครับผม
จ้า เพิ่นฝันอยู่เนาะค่ะ อันเพิ่นฝันว่ามีผู้เฒ่าบอกเพิ่นว่า
ครับ
ไปซื้อหวยให้แหน่ ลอตเตอรี่นะคะ
ไปซื้อลอตเตอรี่
แม่น
อืม
บัดนี้ลูกสาวว่าสิซื้อตัวใดน้อเพิ่นก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเพิ่นเขียนให้ เพิ่นเขียนให้ลูกสาวก็บ่ได้เปิดเบิ่งดอกพอไปฮอดลอตเตอรี่ลูกสาวก็เบิ่งบัดนี้ว่าจะเบิ่งให้เพิ่นเนาะ มันก็สิมี149 แล้วก็ 3977
149 3977
อันผู้เก่านั่นล่ะค่ะ ผู้เฒ่าผู้ที่เพิ่นให้จักรยาน
พอเที่ยงว่าสิถามอยู่แม่นผู้เฒ่าคนนี้บ่ที่เพิ่นให้จักรยาน
โอ้
โอ้ยบอกมาขนหัวลุกเห็นบ่ครับผมท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ
จ้า แต่ว่าอั่นเพิ่นให้แบบนั้นเนาะค่ะ ไปซื้อลอตเตอรี่เด้อเพิ่นนะเลขท้ายเพิ่นว่าจั่งซี้
เออ
บัดนี้ลูกสาวก็เลยว่าเอาโต149นั่นเด้ลูกสาวเป็นคนถามเพิ่นเพิ่นก็บอกว่ามันเป็นเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง
ครับ อื
149เพิ่นว่าเพิ่นคือผู้เฒ่านั่นเป็นคนเว้า
ม ครับ
ค่ะ
บัดนี้โต39กับ77นั่นมันเป็นเลขท้าย
อื
เออก็คือตามลูกฝันน่ะจ้ะ
ม ครับผม
บัดนี้เพิ่นก็ไปซื้อได้อยู่ได้ลอตเตอรี่นั่นเพิ่นก็ตื่นเพิ่นว่า
คล้ายๆว่างวดก่อนเพิ่นบอกมันเป็นปริศนาเนาะแต่ว่าเพิ่นว่ามันโอ้แทนที่สิได้สามตัวก็บ่ได้เนาะเพิ่นสิความคิดเพิ่นสิว่าจั่งซี้เนาะ
เป็น อันคือแม่นี่แปลบ่เป็นเนาะค่ะ
ก็เลยบอกตรงๆ ก็เลยบอกตรงๆงวดนี้
ค่ะ
ค่ะ
บอกเลยเป็นตัวเลขเลย149แล้วก็3977ครับท่านผู้ชมอือส่วนความฝันของแม่ป๊อบมีบ่ครับผม
บ่ค่ะบ่ทันฝันเลยจ้ะ
บ่มี งวดนี้บ่ทันฝันเลย
ค่ะ
บ่เป็นหยังเอานำน้องนี่ล่ะเนาะ
อันอัน อันนี้เป็นความฝันของน้องป๊อบเนาะ
น้องป๊อบหรือน้องแป้ง
แม่นค่ะ
น้อง
น้อง
โอ้
ป๊อบบ่
ป๊อบ
น้องป๊อบ
อันนี้
ค่ะ
เขาจะเรียกนำลูกเนาะค่ะเนาะ
อ๋อ
ค่ะ
อ๋
เรียกแม่แปะ
ค่ะ
อ
เพิ่นมีลูกอยู่สองคนน้องป๊อบน้องเป้
สอง ค่ะ
อ๋อปอปลาคือกัน
ค่ะ
ค่ะถ้าน้องแป้งฝันนี่ก็สำคัญคือกัน
อ๋อ
เพิ่นสิฝันมีโศกเนาะ
อืม
ค่ะ
งวดก่อนงวดก่อนเอาจักรยานให้สองคันแปลได้279แต่ว่าตามจริงผมก็ต้องสิผมแปลผมก็สิแปลจังซั่นคือกันต้องเป็น279แต่บ่แปลเป็น779ดอกเพิ่นก็สิคิดว่าโอ้ให้ไปสามตัวเป็นหยังคือเอาบ่ได้เพิ่นอาจจะคิดว่าจัง
น้องป๊อบนี่ก็สำคัญ ค่ะ
ค่ะ
ซี่เนาะ
ค่ะ
แม่นเพราะว่าแม่
งวดนี้เพิ่นก็เลยบอกตรงๆเลย
เป็นคนแปลเองค่ะลูกสาวแปลบ่เป็นเนาะ
อื ม
ก็เลยว่าบ่มีตัวใดเราก็สิ279
แต่ว่าพอเที่ยงว่าสิถามอยู่เดะว่าแม่นผู้เฒ่าผู้เก่าบ่พอเที่ยงกำลังสิถามแต่ว่าแม่น้องแป้งเพิ่นเว้ามาก่อนเลย
ค่ะ
พอเที่ยงว่าสิถามอีหลี
ก็ ลูกสาวเพิ่นบอกว่าอั่นผู้เฒ่าเก่าล่ะ
อืม
ค่ะ
อ๋อ
เพิ่นให้ไปซื้ออันลอตเตอรี่เลยเด้แม่เพิ่นเขียนให้นะแบบเพิ่นก็บอกว่าเลขท้ายรางวัลเลขท้ายสองตัวกับรางวัลที่หนึ่ง
อืม ครับ ครับอื
เพิ่นว่าจั่งซี้นะก็
ค่ะ
ม
บัดนี้
บัดนี้เพิ่นก็เลยได้มาแล้วเพิ่นเลยมาถาม
ก็ได้มาฮอดบ้าน
เพิ่นก็เลยถามผู้เฒ่าคนนั้นบ่ว่า149เลขอิหยังจังซี้บ่
แม่นเพิ่นก็เลยว่า149นี่เด้มันเป็นเลขอิหยังลูกสาวน่ะถามเพิ่นเพิ่นบอกว่าเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง
ครับ อืมสามตัว
ก็ลิ้นตัดเอาเนาะค่ะเนาะบางทีก็
ค่ะ
14ก็บ่รู้
เราก็ตัด
วันวาเลนไทน์เนาะ
คันบ่มักสามตัวเราก็ตัดเอาเนาะ1441 1991
แต่ว่าเลขเพิ่นก็ส่วนมากก็ตัดเนาะค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
อ๋อส่วนมากเพิ่นก็จะให้ตัด
หมุนเอาเด้ค่ะ
หมุนตัดเนาะ
อืม เอาเนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะก็จะมีประมาณนี้
กลับหัวกลับหางเอาเนาะ
ส่วนความฝันของแม่น้องแป้งเพิ่นก็บ่ได้ฝันครับผมแต่ว่าตัวเลขเป็นของน้องป๊อบแต่ว่าพอเที่ยงได้ยินมานี่ก็ส่วนมากเป็นน้องป๊อบนี่ล่ะที่เพิ่นให้มาเลขแม่น
ค่ะ
ที่เคยได้ยินตอนนั้นของช่องจ่าป้อเอาไป
ค่ะ
ค่ะ
ลงกะแม่นถือเลขของน้องป๊อบนี่ล่ะเนาะเอาแม่น้องแป้งเพิ่นยกให้ FC เพิ่นเบิ่งแหน่ครับ
ค่ะ ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของแม่แป้งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเป็นความฝันของน้องป๊อบเนาะท่านผู้ชม งวดผ่านมาแตก3โตเลยค่ะ779ค่ะมารอบนี้น้องเพิ่นฝันแล้วค่ะ คุณแม่ก็เลยเว้าให้ฟังเนาะท่านผู้ชมเนาะว่าน้องเพิ่นฝันเห็นผู้หญิงผู้เฒ่าผู้เก่าค่ะท่านผู้ชม บอกเลขค่ะว่าเลขตัวนี้เป็นเลขท้าย ลอตเตอรี่ค่ะท่านผู้ชม รางวัลที่หนึ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ1493977ค่ะจังใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคหมานกับตัวเลขของน้องป๊อบเนาะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอฝากช่องเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จ่าป้อค่ะ ถ้ามีตัวเลขเรื่องเล่าวความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก FC ทางบ้านคือเก่าค่ะ แต่อย่าฟ้าวไปไสเนาะท่านผู้ชมมื้อนี้จ่าป้อมีของดีมาฝากค่ะ เป็นหนวดสีเพิงน่องช้างค่ะ ไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมไปค่ะค่ะหลวงปู่
เจริญเจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีเพิงน่องช้างและก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังเนี่ยค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมาคือการ ปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องช้างหนวดช้างหรือเกี่ยวกับช้างนี่คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจ เป็นเมตตามหานิยม ไปไสมาไสกษัตริย์มาวิธีไปบูชเทวดาคนรักสมรักษาคนให้เกียรติช้าง แต่ว่าผู้ใดนำไปบูชาพวกค้าขายหรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของบริบาลในเฮือนถือเป็นสีมงคลอันสูงสุดคือน้ำช้าง ส่วนเส้นผมแม่ธรณีบางของถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณีบางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลง มันจะมีตัวผู้กับตัวแม่ อยู่ใน ตัวนี้ที่เฮ็ดไม่นี่มันครบสูตรอันนี้ไปไสมาไสก็แนะนำว่าหลงแล้วหลงก็ไม่หลงในทิศทาง หลงในสรรพคุณคือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์มีโชคมีลาภมันค้ำสู้มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้วรู้สึกว่าผู้ใดมากว่าดีขึ้นบ่ทุกอย่างค้าขายบ่ดีก็ดี ไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถูกเขาก็เงิดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใด เนี่ยส่วนมากหลวงปู่หรืออาตมานี่ จะเน้นไปทางโชคลาภค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรืองประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่าง คือสร้างเป็นสีสัตว์สีมีชีวิตคนกูป่ากูเมืองเมืองพระมหากษัตริย์ใดก็ใส่ช้างต้องใส่ช้างในการออกรบออกศึก ส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานับได้ขี่มันเขาบ่เอานอกหันดีเบิด ว่าจะขนช้างหนังช้างประกับช้าง อันนี้ที่รามาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ่งผึ่งตัวนี้คือน้ำมันช้างตกมัน ได้มาจากลูกคนเลี้ยงช้างอยู่สีอยู่จังหวัดสุรินทร์ กับอันนี้ เป็นนวด ผสมเสร็จของงาช้างแล้วก็พวกหนังช้างน่องช้างร่วมกันคือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญสร้างสลอกศาลาสร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไปก็รู้สึกว่าเสาคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของช้าง คือพลังช้างทุกอย่างมันช้างมันเป็นสัตว์ใหญ่
ค่ะ
สัตว์คุณทั่วประเทศต้องใส่ช้างพระเจ้าอิบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใส่ช้างก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องรางถือว่าเป็นเครื่องรางของขลังให้ญาติโยมไป
สาธุสาธุค่ะ
ธุ
ค่ะท่านผู้ชมจ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะ ก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝาก FC ทางบ้านค่ะ เป็นนวดสีเผิ้งน้องช้างค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม นวดเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เป็นนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ ใช้ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชม ดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ว่ามีมวลสารอิหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ทางด้านในนี่ของนวดนี่จะมีเส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชม ที่เห็นเป็นเส้นๆ อยู่นี่เนาะค่ะเนาะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมันช้างตกมันเนาะค่ะเนาะ น่องช้างค่ะ หนังช้างค่ะท่านผู้ชม ใช้ปลุกเสก ใช้มวลสารทั้งสามอย่างสี่อย่างนี่ปลุกเสกรวมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ได้ออกมาเป็นนวดสีเผิ้งน้องช้างค่ะ ใช้ในด้านเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมค่ะ ใช้ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดดวงตก ดวงกำลังตกๆ เฮ็ดอิหยังกะบ่พอสิได้ บ่พอสิดี ก็สามารถเอาตัวนี้ไปซ่อยได้ค่ะท่านผู้ชม ในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอานวดสีเผิ้งน้องช้างนี่ไปใช้ค่ะ ในการเจรจา ในเรื่องหนุนดวงค่ะ ผู้ใดค้าขายบ่ดี ลูกค้าบ่ค่อยเข้าฮ้าน ก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าเป็นนวดเมตตามหาเสน่ห์ เว้ากับไผกับผู้นั้นฮัก ผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เจรจากับผู้ใดกะ เพิ่นได้ยินเสียงเฮาเว้านี่ เพิ่นกะเกิดความเมตตา สงสาร เมตตา ฮักค่ะ นิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะ ในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชม ซ่อยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะ โทรมาเลยค่ะท่านผู้ชม เบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ